สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันปีใหม่ แล้วเราก็จะมาสุ่มกาชานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ เล่นมา1อาทิตย์นะครับ
วันนี้ไปขวปะปู
วันนี้จะไปกินข้าวครูป้าบุญอ่ะโอเคจัดไปถ้างั้นน้องโนต้องสุ่มกาชา ให้พ่อตัวดำที่พ่อมีสุ่มให้ได้ของดีๆพ่ออยากได้เกโรวันนี้เข้าพอดีนะครับ โอเคก็ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆทุกคนนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นปีใหม่เราจะมาดูว่าเราจะเริ่มต้น ได้ดีหรือเปล่าสำหรับปีนี้ 2569 นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู อัปเดตตัวของเราก่อนแล้วกันนะครับตัว ฮีโร่ของเราตอนนี้ผมมี ดาร์กชายนะครับ ตัวนี้เลยเมทัลไนท์ตัวนี้เป็น SR บวกนะครับแล้วก็ ฟินิกแมน SR บวกที่เหลือก็เป็นตัวของ SR นะครับ เรายังขาดตัวของ S เอ้ยไม่ใช่ UR เรายังไม่มีตัวแรก UR ของเราจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า นะครับมันมีตู้นี้มานะครับ ตู้เกโลมา ตรงนี้ซึ่งเราอยากได้เกโลนะครับเรามีตัวดำอยู่154ใบ ตัวแดง100ใบแล้วก็ตัวเหลือง96ใบ เราจะสุ่ม แดงก่อนตัวเหลืองเอาไว้ก่อนสุ่มที่หลังนะครับเราจะสุ่มแดงแล้วก็สุ่มดำ ตัวแดงเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะเปิดเองแต่ตัวดำพ่อจะให้น้องนัวเปิดโอเคไหม โอเคถ้างั้น ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราตั้งใจจะมาสุ่มตัวดำอยู่แล้วเราก็ จัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวแดงพ่อจะเป็นคนสุ่มเอง ที่ต้องสุ่มตัวแดงตอนนี้ ตู้ของทัตสึมากิมันเปลี่ยนใหม่พอดีนะครับทุกคน ตู้ไหนนะ ตู้ทัศเปลี่ยนใหม่นะแล้วก็ มีตัวเข้ามาใหม่นะครับเป็น โกลิบาสดาร์กชาย แล้วก็หน้ากากหวานแล้วก็ซุยริวนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มให้ครบ220นะครับถ้าทำได้นะมีเวลาหมด1เดือนนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตตัวนี้หน่อย ตอนนี้ฮีโร่ support เข้ามาโกเกสึอันนี้ผมมองเอาไว้อยู่นะครับผมอาจจะเอาโกเกสึด้วยนะครับ โอเคนะแต่ว่าขอดูกันละกันไปน้องโนเราได้เวลาสุ่มละเดี๋ยวพ่อขอสุ่มต
แดัง
วแดงก่อนนะน้องโนไปช่วยเชียร์พ่อหน่อย ตัวแดงใช้ปั๊บ ตัวเชิญเราไม่ต้องการตัวนี้นะไปลุยเลย ได้ตัวอะไรก็ได้นะตัวแดงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว งั้นเราก็ ไปกันเดี๋ยวพ่อจะ มา10รอบ1 2 3ขอออกสีอะไรนะน้องโนเราถึงจะได้ของดี
ทอง
สีทองโอ้โหอันนี้สี
ม่วง
ดีไหม
มา
ว้ายทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรา สุ่มทีไรเราเกลือทุกรอบนะโนโอเค เดี๋ยวใบที่2 1 2 3 ปับ
ตอง
โอ้สีม่วงอีกแล้ว ปับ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  โอเค อีก10 ครั้ง
มีปูสองตัว
มีปู2ตัวด้วยเหรอ ปูมันไม่เก่งอะดิ อ่ะ
เอ๊ะ
ปับเลย เฮ้ย กระตุกโน่ สีทองแน่นอน ปับนี่ไง1ตัว มาลุ้นว่าตัวอะไร ปับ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  ข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบ เฮ้ย ตัวอะไรโน กดให้พ่อดูหน่อย โอ้โห อาชูล่าคาบุโตะ เฮ้ย เรามีลูกแก้วพอดี เรามีลูกแก้ว2ตัว ไอ้2ลูกเราสามารถทำอาชูล่าได้ละ โอเค ผมมีลูกแก้ว2ใบ EP ที่แล้วนะครับ ผมพยายาม ที่จะสุ่มหาตัวนี้แหละ อาชูล่าคาบุโตะนี่แหละ แต่สุ่มไม่ได้มาได้ลูกนี้ เรามีหินเรามีลูกแก้วอยู่2ลูก เดี๋ยวผมจะทำอาชูล่าคาบุโตะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะต้องหาหินก่อน ตอนนี้หินเราน่าจะมีอยู่1หินเลือก1โอเค ถือว่า โอเคอยู่นะโน ได้ทอง1แล้ว ได้ตัวที่เราต้องการด้วย โอเค อีก70ใบ ไป ปึ้ม ปึ้ม
อันนี้ไม่จะ
รอบนี้ไม่กระตุกนะครับ ก็สีม่วง2อัน เอาอันเดียวเองเหรอ
จ่าย
อีก10ครั้ง
โดยชิจ้า
ปับเฮ้ยร้องได้ด้วยเหรอ น้องโนรู้จักไหมคนที่ตีหินคนนี้เขาชื่ออะไร ม่วง
มา
ที่พ่อกับพี่โปดูนะ เขาชื่อไซ ตา มะ โอเค อีก50อีก5ครั้งนะพ่ออีก5โล1 2 3เฮ้ยกระตุกนี้นิดนะโน โอ้โห ปั๊ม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  โอเค อีก4ครั้ง ปั๊ม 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 โอ้ยังง่วงอยู่เลยลูก อย่าบอกว่า100ใบเราได้แค่ สีทองตัวเดียวนะ แล้วก็เป็นตัว SR ธรรมดาที่ไม่ใช่จำกัด โอเค ต่อ 1 2 3โอ้ม่วงอีกแล้ว อันนี้เรามากับเกลือจริง น้องโนเข้าใจคำว่าเกลือไหม
มา
เกลือก็คือเค็มไงลูกมันเค็ม เกมมันเค็มกับเรามาก แต่ขอให้ ตัวดำมันไม่เค็มกับเราเอ้ยอันนี้มาละทองมาแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ มาละหนึ่ง สองลูกเนาะ สองลูกปั๊บหนึ่ง เพื่อสร้างโลกใบใหม่ที่มีปีศาจอันนี้ฝั่งปีศาจแน่นอน ตัวอะไรพ่อไม่รู้นะไปปั๊บ เกโล เราจะได้เกโลอยู่แล้ว เพราะเราจะสุ่มตัวตู้เกโลนะวันนี้เราได้เกโลมาก่อนทั้งนั้น อีก
ทีนี้หนูกดเอง
ฉันได้ยินเสียงระเบิดก็รีบมาช่วยเลยเฮ้ย เฮ้ย พิกก๊อตเหรอ วันนี้ได้มา2ตัวนะถือว่าโอเคเลย โอเค
เขาว่า
อีกครั้งหนึ่งของพ่อ ของพ่ออีกครั้งหนึ่ง
เปล่า
ครั้งนี้ที่ลูก ของพ่ออีกครั้งหนึ่ง 2 3โลเมื่อกี้ถือว่าดีสุดแล้วของเรา ก็ได้ โอเคเรียบร้อย เปิดไป100ใบเราได้ตัว SSR มา3ตัวก็ถือว่า โอเคอยู่นะสำหรับพ่อนะ ตัวเหลืองเราไม่เปิดนะตัวเหลืองเราเก็บไว้ไม่รู้จะไปเปิดหาตัวอะไร แล้วก็ ตัวม่วงเรามีอยู่2ใบลิดดั่งใจ ลิดดั่งใจเราเอาตัวไหนดี นี่ได้พิกก๊อตมา แต่เราไม่มีลูกแก้วเราเพราะว่าเราต้องหาลูกแก้วนะถ้าเราอยากได้ ลูกแก้วของ ฟินิกมีแล้วโก อาชูรามีลูกแก้วแล้วนะ พ่อชอบกระบองเหล็กเป็นพิเศษเลยพ่อขอลูกแก้วกระบองเหล็กแล้วกัน เห็นไหมมา ได้เวลาสุ่มตัวดำตัวดำพ่อจะให้น้องโนเป็นคนสุ่มให้พ่อนะครับมีทั้งหมด150ใบ ภาวนาขอลูกแก้วขอให้ได้ลูกแก้วเกโลเกโล1ลูกแล้วกันนะครับ โอเคนะโนอ่ะสุ่มเลย ไป ปั๊ม
กดกระเป๋า
ใช่กดตรงกำปั้นแล้วกัน กดเลย ปั๊บ
ไม่กดค่ะ
อ๋อสีม่วงแต่เราขอแค่ลูกแก้วนะลูกแก้วมันจะมาไหมลูกแก้วมันจะมาตรงสีม่วงด้วย ลูกแก้วไหมโอ้โหไม่มาโอเคก็ดีนอก ปั๊บ ปั๊บ มาไหมโน ปั๊ม ขอเป็นลูกแก้วนะครับขอลูกแก้วลูกเดียวลูกแก้วเกโล โอ้โหไม่มา สวัสดีเนาะ ปั๊ม ขอลูกแก้วเกโลลูกแก้วเกโล แก้วเกโล โอเคสีม่วงไม่เป็นไรนะเราขอแค่ให้มันออกลูกแก้วมาก็พอ ลูกแก้วเฮ้ยโอ้หิน อันนี้ถือว่าเราดวงดีแล้วโนเราได้หินมานะโนเห็นไหมตรงนี้อันนี้หินตัวนี้เราได้ใช้ครับเรามี2ละเราขาดหินอีกตอนนี้หินเราน่าจะโอเคละขอแค่ลูกแก้วเท่านั้นมา กดเลย ขอลูกแก้วนะครับ ไป กดเลย ขอลูกแก้วขอลูกแก้วขอลูกแก้วเกโล ปับ ลูกแก้วมีไหม โอ้โหไม่มีอโนก็ดิก ปับขอลูกแก้วเกโลขอลูกแก้วเกโลให้พ่อหน่อย ไปเลย ปับ ขอลูกแก้วเกโล แก้วเกโลโอ้โหไม่มาเอาอีกเนาะมีอีก100ใบกดยาวๆลูก ไปปับ ขอลูกแก้วเกโลขอลูกแก้วเกโลขอลูกแก้วเกโลกด ขอลูกแก้วเกโลให้พ่อหน่อย ปับโอ้โห เราก็เด็ก อีก90ครั้ง ไป เมื่อไหร่เราจะได้ลูกแก้วเกโลเนี่ย กด ขอลูกแก้วเกโล ปั๊บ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 โอ้โหไม่มาโอเคเนาะ อีก8ครั้ง โอเคแล้วเราก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไปข้างบนมา พอรอบนี้มาแน่เนาะ พอสังหรณ์ละ พอสังหรณ์แล้วเนาะเลื่อนลงมาข้างล่างลูกเมาส์อยู่ข้างล่างตรงนี้ โอเค พอสังหรณ์แล้วว่าเราจะได้ลูกแก้ว พอสังหรณ์แล้วลูกแก้วเคโล แก้วเกโลนะเนาะ แก้วเกโล แก้วเกโลอุ้ยไม่ใช่โอ้โห อีกครั้งหนึ่งเนาะ พ่อขอลูกแก้วเกโลลูกเดียวนะโนจัดให้พ่อหน่อยนะ สู้ๆนะกด ลูกแก้วเกโล ลูกแก้วเกโล มาไหม
ม่วงหนึ่ง
เอ้ยโอ้หิน เราจะได้ลูกแก้ว ได้หินมาอีกก้อนหนึ่งลูกเราต้องการลูกแก้ว กด X ปับ ตอนนี้เรามีหินแล้ว3ก้อนแล้วแล้วก็ได้จากในนั้นอีกตอนนี้เราขาดแค่ลูกแก้วอย่างเดียวนะ ไป โอ้ได้ตัวมาอันนี้คือตัวเกโลนะลูก
ทองหนึ่ง
ใช่ได้ทองหนึ่งแต่ทองเราไม่อยากได้ละ โอเคกดไปเลย โอเคได้ตัวเกโลจริงๆด้วย แต่ว่าเราอยากได้ลูกแก้วตอนนี้ อ่ะกดได้พ่ออีกขาดกดอีก5ครั้งลูกมีเหลืออยู่50ใบเอาลูกแก้วแค่ลูกเดียวพอเราก็จะ Mission Complete ปรับ ขอลูกแก้วเกโลให้พ่อหน่อย ปั๊บ แก้วเกโลโอ้โหไม่ใช่อ่ะอีก4ครั้งกด เราจะได้ลูกแก้วเกโลไหม ลูกแก้วเกโลให้พ่อหน่อย โอเค โอเคอีก3ครั้งลูกเราน่าจะ เกลือขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ปรับ กดลูก ลูกแก้วเกโลลูกเดียวก็ขอลูกเดียวเลย ให้มันจบได้ไหม ได้ไหม ดูเนาะปั๊บ ปั๊บโอ้โหอีก20ครั้งอะไรเราจะเกลือขนาดนี้เนี่ย ไป
แล้ว
กด ปั๊บ ลูกแก้วเกโล ลูกแก้วมาหรือเปล่า เออ เราได้ลูกแก้วเกโลแล้วเนาะ เย้ กิมมี่ไฟย่า เย้เราจะได้ไปกินข้าวที่ครัวป้าบุญแล้วเพราะน้องหนูจะเปิดลูกแก้วเกโลให้พ่อได้ ขอก่อนหน่อยเก่งมากถ้างั้นเราเปิดอีกครั้งหนึ่งลูกเปิดไปเลย เปิดอีกครั้งหนึ่งให้มัน150แล้วเราจะไปเอาหินแล้วเราก็จะมา อัพตัวเกโลเกโล ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเกโลมันตัวมันเป็นยังไงนะ โอเค วันนี้ถือว่าเราไม่เกลือนะลูกเพราะว่าเราตัวแดงเราได้ตัวสีทองมาทั้งหมด สีทองมาทั้งหมด3ตัวแล้วก็ ตั๋วดำเราบรรลุ ตามที่เราต้องการที่เราอยากจะได้นะครับเดี๋ยวเราไปรับของกันนะ มาน้องโนวันนี้เราโชคดี เห็นนะเราได้หินปีศาจมา2ลูก ได้หินปีศาจมา2ลูกนะ แล้วก็เราสุ่มได้อีก2ลูกเราไปดูที่กระเป๋าเราก่อนเลย นี่ไง เรามีหินปีศาจอยู่4หินฮีโร่1นะ แล้วก็มีลูกแก้วเกโลโอเค อันนี้เราขาดลูกแก้วของ ฮีโร่นะเราจะได้เปิด ตัวนี้ด้วย จีนอส เรามีไม่ใช่จีนอสดิ กาโร่โอเคเดี๋ยวเราไปปลุก ตัวนี้เลยนะครับน้องเราดูดิพอจะปลุกตื่นตัวนี้ขึ้นมา เปิดใช้ โอเค เปิดใช้ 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 แล้วก็ปลุกตื่นเกโลเกโล บูมาแล้ว ดู พลัง เกโลลืมตา ว้าดูนี่ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราอ่าน skill ของเกโลหน่อยไหมเพราะไม่รู้ว่า skill มันใช้ยังไงน้องโนอ่านออกไหม มาดูที่ ตัว passive กันนะครับ passive คือหากใช้ ไม่ได้นะครับ หากใช้ skill ไม่ได้ฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมรายเดี่ยวจาก 100% บวก 10 ของพลังโจมตีเปลี่ยนเป็นค่า HP โอเค passive คือฟื้นฟูพลังให้เพื่อน1คน 100% นะ ข้อที่2 ulti นะครับ skill ulti คือฟื้นฟู HP 100% เหมือนเดิม ของเกโรให้กับฝ่ายตัวเองทั้งหมด 10 100% ติดสถานะด้วยนะครับจะทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะล็อกเป้าหมายต่อเนื่อง2รอบ skill ล็อกเป้าหมายคือไม่สามารถไล่โจมตีเฮ้ยอันนี้มันล็อกพวกไล่โจมตีได้นะโน ไล่โจมตีร่วมกันและไล่โจมตี ulti ได้โอ้อันนี้ของดี พวกไล่โจมตีโดนเกโล ล็อกหมดเลยนะครับเป็น ulti อันนี้ดี อันนี้โอ้อันนี้เป็นอันนี้ skill หนึ่งโนอันนี้ skill หนึ่งอันนี้ skill ulti แล้ว passive ของมันคือเพิ่มค่า HP ถาวรให้กับตัวเอง 20 เมื่อร่วมต่อสู้จะได้รับ 60% ลด damage ที่ไม่ติด cri และมีโอกาส 100% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ 150% พลังโจมตีจากล็อกเป้าหมายโอ้นี่มันเชื่อมโยงกับตัวล็อกเป้าหมายเนาะ อันนี้คือโอเคอยู่ โอเคคอมาดูคอของตัวนี้หน่อยตัวนี้เป็นคอนะ ทุกรอบจะได้รับพลังงาน3แต้มนะครับทำให้ลด damage ไม่ติดคิและชำนาญหลบหลีก damage จริงของฝ่ายเราเกิดผล และทำให้เอฟเฟกต์ค่าชำนาญ HP สูงตัวนี้หลักๆคือมันจะเน้น HP เลยเพิ่ม HP ให้เพื่อน heal เลือดแล้วก็มันจะเป็นตัว debuff ฝั่งตรงข้ามด้วยอันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับแล้วก็เป็นคอของฝั่งปีศาจที่เรา ได้มาแล้วเกโลเกโล เรากดติดตามไว้เลย ดูรูปใหญ่โว้ โว้ทำไมเอียงข้าง น้องโนชอบตัวไหนอ่ะพ่อให้เลือกหลายๆตัวเดี๋ยวพ่อจะดูตัวยูอาร์โน มีเกียโรมีตัวนี้ทัตสึมากิ ตัวนี้โซนิก ตัวนี้ G4 ตัวนี้ชุยริว ตัวนี้โบลอส ตัวนี้ เมทัลแบท ตัวนี้ปูบอม ตัวนี้คิง ตัวนี้อะตอมิก ตัวนี้เกลวินตัวนี้เมลซากาโอ้เยอะอยู่นะเนี่ย เฟย่าจีนอสโทคิสึโอ้เยอะเกินน้องโนชอบตัวไหนให้เลือกตัวหนึ่ง ตึงหนึ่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 ง ตัวนี้ไหม เขาชื่อทัตสึมากินะเป็นผู้หญิง ตัวเล็กๆเหมือนน้องโนเลย โอเค ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะลง ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้ สรุปคือวันนี้ผมสุ่มตั๋วแดง100ใบได้ตัวของ SSR มา3ตัวแล้วเป็นตัวที่เราอยากได้ด้วยนะครับเป็นตัวอาชูราคาบูโตะที่ผมตามหามา2คลิปแล้วไม่ได้พอรอบนี้มาได้มานะครับแล้วก็เราได้เกโลเกโลใน roll ที่ลูกแก้วเกโลนะใน roll ที่140ก็ถือว่าเราดวงดีที่เราไม่ ล้างตู้ที่180นะครับ แล้วก็ตัวดำเรามีพอดีเลยโอเคก็ถือว่า mission complete สำหรับ คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของ Tornadoman สำหรับ One Punch Man เราก็จะพยายามมาอัปเดตอาทิตย์ละครั้งถ้าทำได้นะครับหรือไม่ก็อาทิตย์ละไอ้2อาทิตย์อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับ
ก็จะอยู่มาเกม
ใช่ช่อง Tornadomangaming ช่องของใคร
พอ
ช่องของพ่อมีคนติดตามเยอะไหม
เยอะ
<laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามา bye bye ทุกคนแล้วกัน bye bye สวัสดีครับ
ค่ะ
โอเค